好不好卖？
不好卖。
今天人比较少吗？
啊，天气也比较凉，就人家
哦，
比较少吃啊。
嗯。
เจ้าที่หอมที่โตจะไปแห้งหลาย ลมลมเลย คือ
ใช่
บ่แม่นบ่น่ะแม่น
แม่นอยู่
ชาวบ้านเฮานี่เรียบร้อยแล้วเจ็ดปีแล้วออกต้น
หากหลายปานนี้ติ
เจ็ดปีแล้วเออจักเลขจักเบอร์แล้วมือนี้แม่นคักแล้วเออแป้งขาวเป็นพุ่นๆฮะ
เป็นรูปเบิ่งที่ล่ะ เป็นรูปเบิ่งที่ล่ะ
เลขที่ออกแล้วเพิ่นให้ก็มีค่าส่ำเก่าตัว
เราที่ตรงกับของเจ้าของบ่
อืม
มีเจ็ดพุ่นล่ะข้อยว่าเออ
คือแบบวิ่งคนละตัวได้กับท่านว่า ท่านบอกว่าสี่มาแต่ว่าสามมา
เนี่ย
ตัวละสองพันว่ะ
เบิ่งเอาเมื่อบ้านแล้วไปเฮ็ดเด้อ เขาได้ปั่นกบสาวไม้เออ อยู่บ้านเขาไว้สาวไม้อยู่นี่เอาไว้สาวอันนี้ <laughs>
เป็นพ่อตัดยังไงให้เขาเนาะ
อืมตัวตัดใหญ่ก้อนใหญ่คัก
เฮ็ดเองแล้ว
这个是是做吗？还是买的？โอ้好大 <laughs> เฮ็ดเอง
ปรุงเองเฮ็ดเองมันก็สิออกเค็มๆหวานๆนัวๆแหน่ เออแม่นถ้าเราเฮ็ดบ่แซ่บเราก็ขายบ่ได้คือว่าแหละ
มันมันจะได้เนาะ
อืม
คันบ้านเรามีอื้อจะขายดีเด้อ
อู้ขายดีเลยลูกพี่เอาอีหลี
这个这个泰国没有呢。
แม่นบ้านเรามีขายดีคักแล้วเด็กน้อยกินไอศกรีมก็อันละสี่สิบกว่าบาทแล้วเนาะ
อืม
เออ
เอามาขายอันละสามสิบบาทก็พอแล้วบ่ต้องเอาแพงคือเขาดอก
แม่นลูกพี่ แม่นเอามาขายสามสิบบาท
ซื้อถังนึงก็ได้แล้วเนาะ
อืม
แล้วเราเฮ็ดเองเบิดนะบ่แพงปานใดเดะว่าแต่คุมความเย็นมันได้บ้านเราใส่เกลือบ่ไอติมหมุน <laughs> ใส่เกลือออก <laughs> แล้วก็อิหยังก็เพิ่นเอาอะ
บาทละบาท
อันละห้าสิบบาท
เขากินแต่กะหรี่
เอานี่
พ่อบ่
พอ
คนพอดี
น้อง
ไม่พอก็ต้องพอ
น้องมีเหตุอยู่
พอเอาพือพือดีๆสิพือดีๆ
ก็มีเหรียญอยู่นะ
โอเค
ครับ
ถูกต้องบ่
อะไรช็อกโกแลตบ่
ก็สาวแล้วปาน
สองสามสี่ห้าสามร้อย
โอเคพอดี
รถอย่างนั้นนี่รถเดียวบ่ครับ
มีรถเดียวนั่นล่ะ
ช็อกโกแลตกับอันนั้นนะ
อันรถตู้แล้วนั่นล่ะ
รถตู้
<laughs>
จะยืมรถอย่างรถตู้ไว้เด้อ
ไอ้การตัดก่อน
โอ้เฮ็ดเข้าท่าเว้ย
ไปจักก่อน
จะบอกได้ว่าได้ก้อนเดียว ปกติได้สองก้อนเดะ
เมื่อนั้นเมื่อนั้นเขาได้สามก้อนเนาะ
ไก่ได้สองก้อนเนาะ
อืม
สองก้อนหรือสามก้อนสามก้อนเนาะ
เออนั่นสามก้อน
อันนั้นมันก้อนน้อยอันนั้นน่ะ
ก้อนหน่อยมีก้อนใหญ่ด้วย
คู่มูนี่มีเปียกพร้อม
เออพ่อใหญ่ก็ย้อนเจ้าขายดีพ่อใหญ่ เจ้าเฮ็ดหลากหลายนะเออแตกต่างนะ
ผมมีหลายรสอยู่มีมีมีเปรี้ยว เปรี้ยวเผือก ช็อกโกแลต
เราเฮ็ดมาเต็มถังเลยว่าเราขายได้เครื่องถังแล้วเนาะ
ตัวสีชมพูน่ะที่เป็นวานิลลาบ่
วานิลา ไอ้ไอ้นมไหม อิหยัง
นมชมพู
เออนมชมพู่ อันนี้วานิลาวานิลาเป็นสีออกเป็นเรื่องๆขาวๆ คนมาเที่ยวหลาย แต่ว่าผมไป ทางลุ่มนั่นผู้สาวหลายขนาดเลยแม่ปวดปวด
เดี๋ยวอันนั้นค่ำจักหน่อยค่อยไป
ว่าโอ้ย <laughs> มันทำยังไงไป
ค่อยได้บรรยากาศ
แต่ว่ากลับเมื่อกินข้าว
ตอนนี้เราตอนนี้ตอนนี้เรามาดึงฟีลก่อน
แต่ว่ากลับเมื่อกินข้าวกับเข้าห้องนอนเบิด
อย่าอย่าอย่า
กลับเมื่อกับว่ากินข้าวเข้าห้องนอนไผนอนมันเลยบัดเนี่ยเบิดเบิดฤทธิ์แล้วมื้อจังว่ากันใหม่
พรุ่งนี้ก็ห้าโมงเช้าเอ้ยห้าโมงแรง กินนมนอนเลย
อิหยัง อิหยังเขาคือใส่ผักชีเนาะ
ใส่ก็ล่ะเออตอนนั้นเขาก็ใส่อยู่
มันหอมเด้ มันจะหอมเวลาเราเคี้ยวเข้าไปมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นหวาน
กรุบกรับกรุบกรับ
ไอ้ถั่วตัด
คือตัดเขาก็ผักชีบ่
อืม ห่อ
เราคือเสียมาหลายปีแล้ว
ห่อบักใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่อยู่
โอ้ย
เราเสียมาหลายปีแล้ว
อยู่บนเฮ็ดเฮ็ด
เออ
ตลอดยาว
อ่าตามก่อนนะจังว่าก่อนหน่อย
ก้อนน้อยอันนั้นมันอันนั้นมันอัดก้อนไว้เลย
ก่อนใหญ่ แม่นครับแต่ของเราก่อนใหญ่แล้วก็ทัว
อันนี้ขายดีครับ
ทัวของเราก็คือสิได้หลายกว่าอยู่หันอยู่
ได้หลาย
ได้หลายกว่า พออยู่หันมันแค่หน่อยๆมันบ่หลายมันบ่
ข้อยจำได้แล้วบัดนี้ของใครชนะเกิด
ฮะ
โอ้ยบ่โอ้ย คันจำบ่ได้เบิ่งในคลิปเด้อ
ต้องทั่วตัดคือแบบ
เออ
ถั่วตัดกับแผ่นโรตี
กับกับ กับไอ้อบไสไหมเนาะเอออบไสไหมเฮาเฮ็ดเองก็ได้เนาะ
ถั่วตัดก็เฮ็ดเองเด้อล่ะ
แม่นเฮ็ดเองก็ได้
แต่พ่อใหญ่เลาห่อบ่แน่นคือบักนั้นห่อบักนั้นบักนั้นมันสิห่อแน่นอันนี้เลาห่อหลวมนี่เห็นบ่
แม่น
บ่เน้นปริมาณบ่เน้นคุณภาพ
เออ
อืม
เนียนแซ่บเนาะ ถ้าแซ่บเจ้าก็ขายดีแล้วพ่อใหญ่ขายดีอยู่แล้วแล้วเราของของเราจนสิเบิดถัง
เรามากินเรื่อยเดะเรามา แต่ว่าบ่ค่อยพ้อเลา บ่ค่อยมาวันหยุดเนาะ เลามาขายแต่วันหยุด แต่เรามามีแต่จันทร์ถึงศุกร์
เรามาเสาร์อาทิตย์
ไอศกรีมห่อโรตี แซ่บอีหลีเด้อ <laughs>
<laughs> คอมเมนต์เราเว้าคอมเมนต์เราเว้าคนเราเว้าภาษาไทยเลยโอ้คนไทยอุดหนุนเราครับขนาด เส้นแซ่บรุ่นแซ่บแล้วเลยอ่ะ
<laughs>
ถ้าหิ้วถุงให้ข้อยโลดก็ได้ บ่จำเป็นต้องไปเอาถุงหิ้วดอก แต่ก็เอามาโลด
เอามาแล้วบ่เอาเว้ยเดี๋ยว อยู่ไปโลดเลยสาม
เราสิเสียน้ำใจ <laughs> ให้เราใส่ก่อน
อืม ให้เลาใส่โลด
ผมอยากอยาก
ถุงไม้ไม้อะล่ะจะดึงออกมา
เป็นหยังดอก มันมีช้อนอยู่ดอก อ้าว
มันขูด
ไป เรียบร้อย
ขูดเบิ่งก็คล้ายๆคือกระต่ายเลยเนาะ
หกห่อสามร้อย ฮะ
ครับผม